สวัสดีทุกท่านเลยนะคะที่อยู่บริเวณค่ะตลาดสดคลองจันทน์แห่งนี้นั่นเองค่ะ วันนี้พวกเรานะคะทีมงานหรือว่าคาราวานจากทาง CP Fresh Mart เย้ วันนี้เรามีของมาแจกฟรีนะคะให้กับลูกค้าทุกคนเลยนะคะใครที่บอกว่าคุณเคยทานอยู่แล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารจากทาง CP Fresh Mart หรือว่าเกี๊ยวกุ้งต่างๆเนาะวันนี้ค่ะเรามาคืนกำไรให้กับผู้บริโภค แจกฟรีทุกร้านค้าเลยนะ
ช้าๆหน่อย
วันนี้นะคะขอแค่คุณมีไลน์สามารถสแกน QR code ได้เลยนะคะแต่ละร้านค้ามีไลน์ไหมคะ
อุ้ยเขาเก็บใครวะ
เล่นไลน์ไหมจ๊ะ เล่นไลน์สแกน QR code รับของได้เลย
เล่นเล่นโหลดก่อนโหลดก่อนเร็ว
หรือว่ามีโทรศัพท์ที่มีอินเทอร์เน็ตนะคะสามารถรับได้เลยนะคะสำหรับปากกาแฟนซีแจกฟรีแจกฟรี
โหลดยัง
รับได้เลยนะคะวันนี้แจกให้ฟรีอยู่นะคะในตอนนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะมีการเดินคาราวานนะคะไปตามจุดต่างๆนั่นเองเนาะแถวๆบริเวณตลาดแห่งนี้นั่นเองค่ะรวมไปถึงวันนี้นะคะภายใต้แอปพลิเคชันจากทาง CP Fresh Mart นะคะคุณยังสามารถกดสั่งอาหารได้เลยนะคะสั่ง 500 บาทขึ้นไปลดทันทีเลยนะคะส่วนลดอีก 100 บาททันทียังไม่พอ วันนี้ใจดีแจกให้อีกเลยนะคะเพราะว่าคุณจะได้รับไปด้วยนะคะสำหรับค่ะในส่วนของนะคะไข่ไก่ฟรีอีก
นักเรียน โหลดได้ครับ
10 ฟองด้วยกันตอนนี้นะคะใครที่บอก